ต่าย อรทัย ยอมรับตรงๆ เคยมีผู้ใหญ่ที่เคารพมีครอบครัวเข้ามาจีบ ล่าสุดทางด้านนักร้องลูกทุ่งสาวคนดังต่าย อรทัย ยอมรับตรงๆ เคยมีผู้ใหญ่ที่เคารพมีครอบครัวแล้วเข้ามาจีบ เรียกได้ว่าเป็นนักร้องขวัญใจมหาชนเลยก็ว่าได้ สำหรับนักร้องลูกทุ่งเสียงหวานต่าย อรทัย ดาบคำ เจ้าของฉายา สาวดอกหญ้า และราชินีลูกทุ่ง และเพิ่งเกิดเป็นกระแสอรทัยออนนี่หลังปรากฏตัวที่สนามบินดังไกลถึงเกาหลี และเป็นที่ทราบกันดีว่าต่าย อรทัย ตอนนี้เป็นโสดและได้มาอัปเดตหัวใจผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ โดยได้บอกว่าเคยมีผู้ใหญ่ที่เคารพมีครอบครัวมาจีบ โดยต่าย อรทัยได้พูดถึงหนุ่มๆที่เข้ามาว่า ไม่ได้รู้สึกว่ามาจีบจริงจัง อาจจะเข้ามาผ่านเรื่องงาน ในมุมของต่ายเป็นผู้ใหญ่ที่เรานับถือ แต่เราก็รู้สึกได้ว่าเขาให้ความสนใจ และอยากจะเข้ามาทำความรู้จัก เราจะพูดไปตรงๆว่าเรานับถือก็ขอให้เป็นผู้ใหญ่ที่เรานับถือ ยิ่งถ้ามีครอบครัวอยู่แล้วเราจะปฏิเสธอยู่แล้ว เลยขอว่าเป็นผู้ใหญ่ที่เรานับถือดีกว่า ต่าย อรทัยยอมรับเคยมีประสบการณ์ผู้ชายมีครอบครัวมาจีบ ก็เลยมีความรู้สึกว่าในอนาคตถ้าทำความรู้สึกกันขึ้นมาจริงๆ มันไม่มีผลดีแน่นอน ก็พูดกันตรงๆเลยว่าหนูนับถือ ขอเป็นบุคคลที่นับถือดีกว่า จะได้รู้จักกันไปยาวๆนานๆ